สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับกับช่องโยพันล้าน channel นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะไปเดินตลาดเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ถึงอ่าเดินทางมาถึงโลตัส บางกะปิแล้วเนาะ โอเคไปเราไปเดินตลาดกันดีกว่าเพื่อนๆไปกันครับ
เล็กสี่งอกสองหมี่โล ตำรวจไล่อ่ะพี่ จอดไม่ได้ บอกว่าอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวโทรเรียก
ครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็ไปเดินตลาดกลับมาแล้วเนาะ ก็กำลังจะกลับไปที่ร้านนะครับ อ่ะเราขึ้นรถกันดีกว่าเพื่อนๆนี่ดูกุญแจ เปิดแอร์เย็นๆเพื่อนๆ ช่วงนี้ตลาดอ่าคนเริ่มบางตาพ่อค้าแม่ค้าเริ่มบางเริ่มบางตาแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เราก็หาซื้อของเท่าที่เราซื้อได้นี่นี่แหละวันนี้ โอ้ ร้อน โอเคปะกลับไปที่ร้านกันดีกว่าเรา แล้วผมก็กลับมาถึงร้านแล้วนะเพื่อนๆเนาะ ก็ เดี๋ยวขอตัวไปจัดร้านก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน อากาศร้อนขึ้นทุกวันเพื่อนๆ วันนี้ก็ร้อนมากเลยแดดจ้าเลยอ่ะ เพื่อนๆ หลังจากที่เรารอน้ำซุปให้มันเดือดเนาะเราก็จะมา ตำพริกใส่น้ำส้มกันดีกว่า ครับหลังจากที่เราตำพริก เสร็จแล้วเนาะเราก็น้ำส้มสายชูผสมลงไปกับพริกเนาะ มาเรามาเทลงใน กระปุกกัน นี่นะฮะผสมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะน้ำส้มสายชูกับพริกที่เราตำผสมลงไปเนาะ มันก็จะได้เป็นน้ำส้ม น้ำส้มที่แสนจะ อร่อย นะครับ คาดว่าน้ำซุปเราน่าจะเดือดแล้วเนาะเพื่อนๆ ปะ ปฏิทูนี่ฮะเดือดแล้ว ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้พรุ่งนี้คอยลุ้นเอาว่าผมจะขายของต่อไหมหรือว่าอาจจะหยุดนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าที่ตลาดคนก็เริ่มบางตาแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะหยุด กันแล้วนะฮะ หาซื้อของยากมาก สงกรานต์ปีนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะเพื่อนๆอาจจะกินเหล้าเมาเละเทะอยู่แถวร้านนี่แหละฮะแถวลาดพร้าวนี่แหละ กินกับพี่ชายพี่สาวพี่เขยของศรีภรรยานะครับ หนึ่งปีจะมีอยู่สองครั้งคือปีใหม่กับสงกรานต์นะครับที่จะเมาได้เต็มที่นะเพื่อนๆเนาะ เอาเป็นว่าคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยกันทุกคนนะครับ อย่าใจร้อนกันนะเพื่อนๆเนาะในการขับรถเพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนเราก็อย่าไปร้อนตามอากาศมัน เปิดแอร์ในรถให้มันเย็นๆให้มันชุ่มฉ่ำนะครับเพื่อนๆครับไม่พูดเยอะละสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ